มาดูข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโดรนนะครับ กรณีที่ได้นำเรียนไปแล้วครับว่าเราจะทำบินการโดรนเพื่อการเกษตรนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ซึ่งสามารถที่จะดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ โดยภายใต้เงื่อนไขตรงนี้ก็คือผู้บังคับโดรนหรือตัวโดรนเองนั้นจะต้องขึ้นทะเบียนกับในส่วนของ CAAT ครบถ้วนและยังไม่หมดอายุ อันนี้คือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือ ผู้บินเนี่ยจะต้องรับอนุญาตการบินนะครับ เพื่อการเกษตร ในส่วนที่3เนี่ยจะไม่มีประวัติในเรื่องของการฝ่าฝืนหรือการถูกเพิกถอนการบิน ส่วนที่4ครับที่จะทำการบินจะต้องดำเนินการเฉพาะพื้นที่การเกษตรของตนหรือที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่เท่านั้น ประการต่อมาครับเรื่องของการบินนั้นจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 12 ชั่วโมง ทีนี้ในการแจ้งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเว็บไซต์นะครับท่านที่อยู่ในกลุ่มโดรนก็อาจจะสามารถที่จะ เข้าไปในเว็บไซต์นั้นได้ นอกจากนี้ก็ยังมีการแจ้งในลักษณะของตำรวจท้องถิ่นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน ข้อจำกัดครับความสูงของการบินจะต้องไม่เกิน 30 เมตร ท่านสามารถที่จะบินได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นคือ 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเท่านั้น ในการบินนั้นเป็นการบินโดยการหว่านสารอินทรีย์สารเคมีนะครับ สารอนินทรีย์เพื่อการเกษตรจะเป็นน้ำเป็นปุ๋ย ข้อจำกัดคือห้ามเพื่อการถ่ายภาพหรือการสำรวจ นี่คือภายใต้เงื่อนไขของ CAAT ที่ผ่อนผันในเรื่องของอนุญาตการบินโดรนได้ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไป มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของ เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมการประชุมหรือการถ่ายทอดองค์ความรู้ และฝึกเชิงปฏิบัติการในการจัดเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการผลิตทุเรียน บริษัทเจียไตจำกัดนะครับ และก็ได้ร่วมกับศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี จะได้มีการจัดอบรมในส่วนของการเสริมความรู้ เชิงปฏิบัติการในการเกี่ยวกับทุเรียนในการผลิตทุเรียนคุณภาพ ในการจัดการประชุมครั้งนี้สถานที่ก็คือศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีและแปลงต้นแบบศูนย์พัฒนาไม้ผลเศรษฐกิจจันทบุรี ก็คือ ภายในส่วนของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีนั่นเอง ผู้ที่จะเข้าร่วมการประชุมครับก็ต้องเป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่จันทบุรีระยองและก็ตราด หรืออาจจะใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่นสระแก้วอะไรประมาณนี้ ในการจัดนี้ประกอบไปด้วยหลักสูตรของการบรรยายครับ แล้วก็เชิงปฏิบัติการหัวข้อนะครับ หัวข้อนั้นก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนคุณภาพ นั่นคือหัวข้อที่ 1 หัวข้อที่ 2 คือการจัดการน้ำเพื่อผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพ หัวข้อที่ 3 ก็คือคาร์บอน เครดิตกับการผลิตทุเรียน หัวข้อที่ 4 ครับการจัดการโรคแมลงศัตรูที่สำคัญของทุเรียน หัวข้อที่ 5 การขยายพันธุ์ทุเรียนโดยการเสียบยอดและที่สำคัญคือเปิดโลกเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ XAG ของบริษัทเจียไตจำกัด ในการจัดอบรมครั้งนี้จะแบ่งเป็น หลายรุ่นนะครับ ก็คือทั้งหมดนั้นก็คือ 5 รุ่น รุ่นละ 2 วัน ท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าท่านต้องการที่ว่างเวลาไหนช่วงไหนจะไปอบรม นั่นก็คือช่วงที่ 1 วันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคมที่จะถึงนี้ รุ่นที่ 2 ครับ 28 ถึง 29 สิงหาคม รุ่นที่ 3 2 ถึง 3 กันยายน รุ่นที่ 4 ก็เป็นรุ่นที่วันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายน รุ่นที่ 5 นะครับ ก็คือวันที่ 10 และ 11 กันยายน ต้องขออภัยนะครับ ทั้งหมด 5 รุ่น โดยในส่วนของท่านที่ จะเข้าร่วมการสัมมนาการฝึกอบรมในครั้งนี้ท่านก็เลือก ผมก็ย้ำอีกทีครับ รุ่นที่ 1 คือ 26 27 สิงหา รุ่นที่ 2 ครับ 28 29 สิงหา รุ่นที่ 3 2 และ 3 กันยายน รุ่นที่ 4 4 ถึง 5 กันยายน และรุ่นที่ 5 10 ถึง 11 กันยายน สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ แจ้งสำรองเข้าร่วมการอบรม ครั้งนี้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย กรณีท่านที่ต้องการเข้าสมัครหรืออบรมท่านสามารถที่จะแจ้งได้ทางเครือข่ายชัยพฤกษ์จันทบุรีในทุกสาขา นะครับ หรือในส่วนของทางออนไลน์ ทีนี้ แต่ละรุ่นเรามีโควต้าแค่ 20 ท่านเท่านั้นนะครับ เรามีโควต้าแค่ 20 ท่านเท่านั้น ส่วนท่านที่สนใจและยังไม่สะดวกในการเดินทางก็สามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 090 962 8888 ทวนให้อีกครั้งนะครับ 090 962 8888 ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ด้วยยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นอยู่ในรูปแบบของสปอร์แห้งใช้ป้องกันกำจัดไรแดงด้วงและหนอนใช้เมทาซานที่อัตรา 500 ถึง 800 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตรเมื่อพบการระบาดหรือใช้เมทาซานในอัตรา 300 กรัมร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดงจะได้ผลเร็วคุ้มได้นานเมทาซานสินค้าคุณภาพจากบริษัท AP Biotech ประเทศไทยจำกัดละลายหมดไม่ตกค้างไม่ดื้อยาหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรจันทบุรีทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านจบปัญหาอะไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ 2-3 ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มามีโกร มามีโกร คือปุ๋ยเกล็ดทางใบ และให้ไปทางท่อกับระบบน้ำที่พืชดูดกินได้ไว ใช้ได้กับทุกพืช ปุ๋ยมามีโกรมีให้เลือกหลายสูตร ใช้ปุ๋ยมามีโกรที่อัตรา 50-100 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบ หรือลำต้นทางระบบน้ำ ทุกๆ 7-10 วัน พืชผลของท่านจะโตไว ให้ผลดกกำไรดี มีต้นทุนต่ำ ปุ๋ยมามีโกรบรรจุกล่องใหม่สีสดใส ภายใต้เครื่องหมายตรากระต่าย เจียไตประกันคุณภาพ
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพุธเราวางแผนในเรื่องของการนำเสนอพืชเศรษฐกิจของเราก็คือในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้นผมก็ต้องนำเรียนครับว่าใน วันพุธนี้เนี่ยอาจจะต้องเอาความจริงมานำเสนอให้เห็นภาพมุมมองและสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องของกรณีการตัดแต่งกิ่งมังคุด พี่ทัศกรครับ เราทราบดีอยู่แล้วว่าในส่วนของคำแนะนำโดยระบบ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการบรรดากูรูผู้รู้หรือหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการตัดแต่งให้โปร่งให้อากาศถ่ายเทนะครับทำให้แสงสาดส่องทำให้ มังคุดนั้นได้รับ การเจริญเติบโตที่ดี ตรงนั้นก็คือหลักการที่ถูกต้องครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลาตรงนี้จริงๆผมขออนุญาตนำเรียนเลยครับว่าผมเองนั้นติดตามเรื่องนี้มาตลอดศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วก็เรียกว่านานมากทีเดียว จนกระทั่งตัวเองต้องลงไปทำงานศึกษาวิจัยแล้วก็หาคำตอบ ประเด็นคือกรณีของกระแสในการตัดแต่งกิ่งของมังคุดนั้น ในระบบ ถูกต้องแต่ความจริงที่เกิดขึ้นผมติดตามแปลงอยู่แปลงหนึ่งครับตลอดระยะเวลา 3-4 ปีจนถึงปีที่ 5 เนี่ย แปลงเหล่านี้ตัดแต่งถูกต้องตามหลักของทางวิชาการ แต่สิ่งที่เกษตรกรได้รับคือไม่ได้ผลผลิต อาจจะได้ผลผลิตเล็กน้อยอาจจะได้ผลผลิตอยู่ในระดับหนึ่ง คือได้แต่ไม่ได้ปริมาณเพียงพอที่จะคุ้มต่อด้านเศรษฐกิจ อันนั้นหมายความว่าการตัดแต่งเหล่านั้นไม่ควรตัดแต่งหรือตัดแต่งไม่ถูกต้อง พี่รัศกรครับมันไม่ใช่เป็นคำตอบทั้งหมดในหลักการตรงนี้เลยแต่สิ่งที่เป็นคำตอบคือเราในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนเป็นผู้จัดการฟาร์มเป็นผู้ดูแลมังคุดเนี่ยเราเข้าใจมังคุดแล้วหรือยังรัศกรจะสังเกตว่าสาระของเรา จะมีแต่ความแปลกไม่เหมือนกับคำแนะนำต่างๆอย่างเช่นกรณีของการตัดแต่ง เราพยายามที่จะบอกว่าการตัดแต่งนั้น ท่านทำได้ และท่านจะต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในช่วงนี้คือเดือนสิงหาคม หรือในช่วงที่ยังมีเวลา ในช่วงจังหวะที่ผ่านมา เพราะถ้าเราตัดในช่วงนี้ผลกระทบของการตัดแต่งก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราไปตัดอยู่ในช่วง ปลายฤดู เราจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากสภาวะอากาศความร้อนความแห้งแล้งอุณหภูมิที่สูงขึ้นแสงแดดที่เข้มและยาวนานจะทำให้มังคุดทรุดโทรม จึงไม่ใช่เวลาแห่งการปฏิบัติถ้าไปถึงณเวลานั้นคำตอบผมเองคือไม่ควรไปตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มแต่คำว่าการไม่ควรตัด ไม่ได้ยกเว้นถึงกรณีภายในนะครับกรณีกระโดงภายในหรือกิ่งภายในที่มันรกมันเกะกะตรงนั้นเราสามารถดำเนินการได้ คือบังเอิญเนี่ยผมติดตามแปลงเหล่านี้ตัดทั้งด้านนอกตัดทรงพุ่มด้านนอกเป็นลักษณะที่สวยงามก็เหมือนกับ เป็นทรง หมวกเป็นทรงล่มทรงกลม แล้วภายในก็เก็บภายในจนโปร่ง พี่ราชกร เชื่อไหมครับว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้ผลผลิตเลย คือถ้าเป็นสวนที่มีทุน มีเม็ดเงินก็คงไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับแต่ถ้าเป็นสวนอย่างชาวสวนจริงๆโดยอาชีพเนี่ยผมว่าเดือดร้อนแน่ๆกระทบกระเทือนแน่ๆประเด็นตรงนี้จึงเป็นคำถามว่าเพราะอะไร เราต้องเข้าใจนะครับว่าพฤติกรรมของมังคุดนั้นเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึก เกือบ1 เมตรมีใบหรือมีแว็กไขที่ค่อนข้างจะหนา มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างจะช้าและสิ่งที่สำคัญคือเขาต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์นานกว่า4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน ใบเหล่านั้นจึงจะออกดอกได้ ถ้าความสมบูรณ์เขาไม่พอเขาก็จะต้องสร้างใบใหม่ แต่การสร้างใบใหม่เนี่ยไม่เหมือนพืชที่มีระบบรากตื้นอย่างทุเรียน ดังนั้นเมื่อเราดำเนินการตัดแต่งทั้ง ใบด้านนอกและ ใบด้านใน สภาวะเมื่อตัดไปแล้ว ไม่เกิดการแตกใบอ่อน เพราะอะไรเพราะว่าเราไปตัดตามความคิดของเรา เราไม่ได้ตัดตามความต้องการของพืช เราตัดรุนแรงเกินไป ใบที่มีประโยชน์ก็ถูกตัดทิ้งไป เราตัดในช่วงที่อากาศไม่เหมาะสมไปกระทบกับความร้อนความแห้งแล้งสภาพต้นก็ทรุดโทรม ดังนั้นในหลักการที่ผมเองนั้นได้เคยนำเรียนมาตลอดครับว่า กรณีของการที่เราจะตัดแต่งพืชทุกชนิดเนี่ยถ้าในช่วงที่เขาแตกใบอ่อน เราตัดแต่งตรงนั้นได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยแต่สำหรับมังคุดนั้นมันไม่ใช่ครับ มันมีเหตุผลหลายประการก็คือ กรณีของการตัดในช่วงที่ เราตัดแต่งแล้วมังคุดไม่แตกใบอ่อนไปกระทบร้อนกระทบความแห้งแล้งสภาพต้นจะทรุดโทรมทันที และผลกระทบเหล่านั้นก็จะลุกลามยาวต่อไปจนกระทั่งถึงหนึ่งฤดูกาลก็คือเขาไม่ออกดอก เขาไม่ให้ผลผลิตพอปีถัดไปอีกเราก็แต่งอีกครับเราคิดว่าการตัดแต่งของเรานั้นเป็นหลักการที่ถูกต้องคือตัดปลายตัดภายใน พอทรงพุ่มโปร่ง เขาไม่มีพลังงานเขาก็ต้องสร้างใบใหม่อีกหนึ่งรอบปีเท่ากับปีที่2ก็ไม่ได้เพราะปีที่3ก็ตัดอีก เราก็ไม่ได้ผลผลิตอีกหรือได้ในปริมาณที่น้อยไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ นี่คือตัวอย่างจริงที่ติดตามมาตลอดก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มานำเรียนพูดความจริงกันนะครับว่า สิ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นหลักการแต่มันไม่ได้ถูกต้องตามพฤติกรรมของมังคุด ก็จะมีคำถามเอาแล้วอย่างนี้หมอทุเรียนจะให้แต่งยังไงล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ การแต่งด้านนอก คือตัดกิ่งภายนอกท่านจะปรับทรงพุ่มท่านจะคุมกิ่งท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านทำได้ครับ แต่นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องทำในลักษณะในช่วงที่อากาศเอื้อมหน่วยเหมาะสม และ ถ้าจะให้ดีตัดปีเว้นปี อันนี้คือตัดกิ่งภายนอกเพื่อคุมทรงพุ่ม หรือเพื่อที่จะลดทรงพุ่มให้แคบลง เพื่อให้มีเวลาสำหรับการสะสมและก็ออกดอกให้ผลผลิต หรือท่านอาจจะตัดในลักษณะของ ตัด ต้น เว้นต้นตัดแถวเว้นแถวอันนี้ เราต้องเข้าใจว่าต้นที่เราตัด ควบคุมทรงพุ่มเหล่านั้นจะไม่ให้ผลผลิตแน่นอนถ้าท่านไม่เชื่อก็ลองดูครับ เราเอาในหนึ่งต้นเนี่ย เราตัดกิ่งเพื่อ ลดความกว้างความยาวลดทรงพุ่ม ให้ดูเลยครับกิ่งนั้นจะไม่ออกดอกในปีการผลิตนี้แต่เขาจะไปออกกิ่งด้านข้างที่อยู่ใกล้กันที่เราไม่ได้ดำเนินการตัดอันนี้ให้ท่านไปลองไปพิสูจน์ด้วยตนเอง ดังนั้นในกรณีการตัดยอดตัดกิ่งข้างเราดำเนินการได้ ถ้าเราตัดหนักเราก็ต้องตัดปีเว้นปี แต่ถ้าเราไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปตัดก็แนะนำว่าไม่ควรตัดยกเว้นอาจจะมีบางกิ่งที่มันยื่นยาวออกไป เราก็ดำเนินการตัดให้เขาสั้นเข้ามาเพื่อคุมทรงพุ่มอย่างนี้เราทำได้ เพราะว่าในกิ่งใน100กิ่งเนี่ยเขาออกดอกแค่30กิ่งก็ถือว่าได้ผลผลิตแล้ว ส่วนกิ่งภายในตรงนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นครับผมเรียนว่าท่านจะแต่งยังไงท่านก็แต่งได้ภายในนั้นเป็นส่วนมีกิ่งกระโดงกิ่งที่เดาะกิ่งที่หักกิ่งจะดำเนินการอะไรท่านทำได้ทั้งสิ้น คือเขาไม่ได้มีผลกระทบต่อการออกดอกของมังคุดนะครับแต่การตัด แต่งกิ่งภายนอกการควบคุมทรงพุ่ม ตรงนี้มีผลกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มานำเรียนมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพ คือเป็นเรื่องที่อยากจะต้องพูดความจริง พี่น้องเกษตรกรครับทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วว่าอ้าว แล้ว กรณีถ้าอย่างนี้เนี่ยเราควรจะตัดแต่งอย่างไรตัดแต่งเมื่อไหร่ สรุปเป็นประเด็นพอที่จะเป็นความรู้ความเข้าใจว่ากรณีของการที่เราจะตัดแต่งกิ่งมังคุดเนี่ย เราต้องเข้าใจความหมายนะครับว่าการตัดมีการตัดกิ่งควบคุมทรงพุ่มอันนี้ ตรงนี้คุมความสูงหรือคุมความกว้างเราจะมีเวลาแค่เดือนสิงหาคมนี้ นะครับหรืออาจจะ เลื่อนไปถึงเดือนกรกฎาคมก็พอได้ ในช่วง2เดือนนี้เพราะเป็นช่วงที่มีฤดูฝนมีฝนตกชุกมีความชื้น มีส่วนที่จะทำให้ผลกระทบของการตัดคุมความสูงคุมความกว้างเนี่ยไม่ได้มีปัญหาด้านผลกระทบกับความร้อนความแห้งแล้งแต่พอไปถึงเดือน ปลายฤดูฝนก็คือเดือน กันยาตุลาคม ถ้าเราตัดกันยาตุลาแล้งแล้วครับไม่ได้นะครับมันจะมีผลกระทบที่รุนแรงอันนี้คือกรอบเวลาก่อน ทีนี้เรามาดูต่อว่า นอกจากการตัดควบคุมความสูงหรือพุ่มทรงพุ่มเนี่ยภายในผมได้สรุปมาแล้วว่าท่านตัดได้ครับเมื่อท่านจะดำเนินการก็ตัดไปทีเดียวหรือท่าน ถ้าท่านจะไม่ตัดทรงพุ่มด้านนอก แต่ท่านจะเก็บภายในท่านทำได้ตลอด เพราะใบด้านนอกเขาจะเป็นตัวปกป้องไม่ให้แสงแดดเข้ามาทำลายตรงนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขในเรื่องของเวลา ในส่วนที่3ก็คือกิ่งด้านล่าง ในกิ่งด้านล่างนั้นผมเลยเคยสรุปไว้แล้วว่าถ้ากิ่งด้านล่างเราตัดที่มันปลกลงดินความสูงประมาณ1เมตรถ้าเราตัดกิ่งบนก็จะทับลงมาถ้าเราตัดอีกกิ่งบนก็จะทับลงมากิ่งก็จะเดาะดังนั้นเราก็ตัดปลายนะครับเพื่อให้เขายันกลับขึ้นไปหรือท่านหาไม้หรือวัสดุดัน ไว้เพื่อให้ความห่างของกิ่งด้านล่างกับพื้นดินสัก1เมตรก็ยังดีกว่า เรายิ่งตัดเขาก็ยิ่งตกกิ่งก็เริ่มเดาะเพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยให้กิ่งด้านล่างเนี่ยตัดเฉพาะปลายให้เขาดันรักษาไว้หรือค้ำยันไว้นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูในส่วนของ รายละเอียดในการตัด พี่นักกรครับมีประเด็นคำถามว่าการตัดแต่งกิ่งมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้มังคุดออกดอกได้ดี ตรงนี้เนี่ยมีคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเอกสารวิชาการข้อมูลบรรดากูรูผู้รู้ต่างๆผมตอบว่าถูกต้องครับ แต่ มันไม่ใช่เป็นการสรุปว่าการตัดแต่งทำให้มังคุดออกดอกได้ดีไม่ใช่ครับ คือถ้าตัดผิดมังคุดก็ไม่ออกดอกถ้าตัดถูกต้องมังคุดออกดอกดังนั้น ในความหมายของการตัดแต่งกิ่งนั้น จึงตอบได้ว่า กรณีที่เป็นคำถามว่าช่วยให้มังคุดออกดอกได้ดีนั้น ตอบได้ว่าไม่ใช่ ยกเว้นนั้นท่านมีกรณีของการ ตัดแต่งเพื่อช่วยให้เกิดสภาวะความโปร่งความโล่ง เช่นกรณีท่าน ตัดแต่งกิ่งที่ละพื้น ท่านทำโคนให้โปร่งท่านเก็บแขนงเก็บกระโดงภายใน ตรงนี้ มีส่วนช่วยให้มังคุดออกดอกได้ดีแต่เราก็ไม่ลืมนะครับว่าการเก็บภายในแขนงกระโดงนั้นเนี่ย ถ้าเราจะทำ เราก็ต้องไปทำในช่วงที่ ดำเนินการมาในช่วงจังหวะที่เรามีเวลาว่าง ครั้นพอไปถึงช่วงฤดูออกดอก กิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะออกดอกภายในทรงพุ่มได้ เป็นมังคุดภายในทรงพุ่มแต่ถ้าเราไม่ต้องการเพราะการดำเนินการเวลาเราเก็บเกี่ยวมันยุ่งยากลำบากเราก็สามารถที่จะตัดแต่งได้โดยการตัดแต่งตรงนี้เนี่ยเราไปตัดช่วงปลายฤดูฝน อย่างนี้เราสามารถดำเนินการได้ดังนั้นเราก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าในช่วงของการตัดแต่งเพื่อที่จะให้มังคุดออกดอกได้ดีเนี่ย ก็คือ การตัดในช่วงกิ่งด้านล่างเพื่อทำโคนทรงพุ่มให้โปร่งให้อากาศถ่ายเทอย่างนี้เมื่อไหร่เมื่อเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงหรือเมื่อฝนไม่ตก ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำอย่างนี้เราทำได้ ถ้าในกรณีที่เป็นการเก็บแขนงเก็บกระโดงภายในเราดำเนินการได้ตลอด และสิ่งที่เราต้องจำไว้ตลอดคือว่าถ้าหลังจากเดือน กันยาไปแล้วนะครับกันยาตุลาเราไม่ควรไปตัดแต่งกิ่งด้านนอกเราไม่ควรไปตัด คุมทรงพุ่มเราไม่ควรไปลดความสูงเพราะนั่นคือ จะได้รับผลกระทบจากสภาวะความร้อนความแห้งแล้ง คือเราต้องเข้าใจครับว่าเราตัดไปแล้วมังคุดไม่แตกใบอ่อนแล้วไปเข้าสู่ฤดูร้อนฤดูแล้งการสูญเสียน้ำ ผลกระทบจะรุนแรงมากกว่าและ ก่อให้เกิดความเสียหายที่สูงกว่าอย่างกรณีแปลงที่ผมสรุปให้เห็นตัวเลขภาพที่ชัดเจนครับว่าเราอาจจะตัดปีเว้นปีตัดบ้างไม่ตัดบ้างในทรงพุ่มด้านนอกแต่ภายในเราตัดตลอดเราก็ได้ผลผลิตทุกปีครับไม่ว่าจะเป็น15ตัน25ตัน35ตันซึ่งจะแตกต่างจากแปลงที่ตัดทุกปีตัดหนักตัดคุมทรงพุ่มตัดด้านในตัดด้านนอกแต่กลับไม่ได้ผลผลิตคือได้ผลผลิตน้อยมากนี่คือความต่างของ การ ได้ผลตอบแทนต่อการวางแผนการจัดการของเรา และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับ เราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ